ครับ สวัสดีอีกคลิปครับผม พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบสุผู้สุคนนะครับ ครับ มื้อนี้ก็สิมาขายหางสามของตาช้างนะครับ ใบ24นะครับผม พอดี M62 ผมมีคนมาจองไว้นะครับ แต่เพิ่นบ่เอาหางสามนะครับ เพิ่นเอาเป็นหางหกนะครับผม ตัวนี้ผมก็ตั้งราคาไว้ที่38,000บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม บ่ว่าจะสิเป็นเฟซบุ๊กปอนน้อยสิทธิปกรณ์ หรือว่าเบอร์โทรปอนด์รถไถ 093-505-8088 นะครับ ผ่านการใช้งานบ่ถึง50ไร่ครับพี่น้อง ใบยังเต็มคือเก่าครับ ส่วนมากสิไปปาดแต่ฮากกไม้ครับ ใบบ่มีแตกมีวินครับ เบิ่งผานขี้เมาก็ฮู้พี่น้อง นี่ครับ ผานสามโครงสามนะครับ เหมาะกับรุ่น M60 62 หรือว่า 70 ก็ได้นะครับ หรือว่า 60 นี่ถ้าแบกก็แบกได้ครับ ถ้ามัก โครงสร้างมันใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าพวก L40 50 นะครับ แต่ว่าถ้า 50 อยากแบกก็แบกได้ครับ ส่วนมากเขาก็ใส่กันอยู่ดอกครับ นี่ครับ ใบยังเต็มๆเลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้ผมก็สิได้มาขายแยกออกนะครับ ผมก็สิไปเติมใส่เงินดาวน์คันใหม่นะครับผม เพราะว่า 62 เพิ่นนี่ เพิ่นสิบ่เอาผานสามนะครับ เพิ่นสิเอาแต่หางหกครับผม เพราะว่าเพิ่นเน้นงานไถปั่นนานะครับ เพิ่นสิไปไถปั่นนาครับ ส่วนหางสามผมนี่ก็ใช้งานปกติซุอย่างพี่น้อง บ่มีปัญหาครับ น็อตยังใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ มาร์กยังๆคือเก่าครับ ซื้อมือหนึ่งนี่ก็แพงเติบอยู่นะครับผม บ่มีแตกมีวินครับ โครงสร้างหนาๆดีๆเลยครับ เดิมๆ เพิ่งได้ 1 ปีพร้อมรถนะครับผม ผานกาย ม้วนนี้ก็สีดำแน่พี่น้อง ก็ตามอายุการใช้งานมันนะ แต่ว่าก็ใช้งานดีครับพี่น้อง เขาเลิกพร้อมนะครับ ใบ24ครับ ใบยังเต็มๆแน่นๆเลยครับ ครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 093-505-8088 ครับ ปอนด์รถไถรับสายนะครับ ขายอยู่ที่38,000บาทนะครับผม แต่ว่ามารับเองนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมบ่มีรถขนส่งให้นะครับ มาขึ้นเองอยู่บ้านผมนะครับ ตอนขึ้นก็น่าจะบ่ยากนะครับ ผมเอารถตอนเดียวมาใส่ หรือว่ารถสี่ล้อกลางหกล้อก็ได้ครับ ผมก็สิใส่ต่ออุปกรณ์เข้าไปในรถผม แล้วผมก็สิยกหางขึ้นนะครับ ยกหางขึ้นเอาใส่เข้าในรถเลยนะครับผม จะได้ก็ติดต่อเข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครสนใจครับ ก็สิขายไว้อยู่นะครับผม ราคาก็ว่ากันได้ครับ โทรมาเลยครับ บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าหรือว่าซื้อไปใช้งานก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ว่าสิขายได้บ่ ไปต่อได้บ่ ก็โทรเข้ามาหาผมเลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ